โอเคมาอัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เรียนจบเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ก็เลยมาเริ่ม vlog ด้วยกันวันอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะได้ไปจบวันอาทิตย์หน้า แล้ววันจันทร์ก็ไปฝึกงานพอดีเลยเนาะ outfit วันนี้นะคะทุกคนตึง ไปหาอะไรกินยามเช้ากันดีกว่า
บรรยากาศตอนเช้า ฝนตกมันก็เลยแบบ
คือแบบพอเป็นวันที่ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย มันเหมือนมันไม่มีอะไรทำเลยทุกคน เรียกว่าเป็น lazy vlog เลยก็ยังได้นะคะ แบบมันไม่ทำอะไรเลยเล่นเกมดูหนังนะคะฟังเพลงนอนตื่นกินข้าวแบบมีชีวิตวนลูปอยู่แค่นี้นะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนก่อนที่จะไปฝึกงานแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าไปฝึกงานเนี่ยที่นู่นเนี่ยเขาทำงานกัน 6 วันนะคะ ค่อนข้างจะจึ้งมากๆ จึ้งเลยนะคะจึ้งมากนะคะ ทุกคนก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นช่วงที่แบบพักผ่อนหย่อนใจเนาะ เดี๋ยวก็ไปฝึกงาน 19 นี้แล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะเนี่ยที่จริงๆที่ไม่เห็นช่วงล่างเพราะอะไรเพราะว่า หน้าหม่อมมากนะคะ เห็นแค่นี้พอแบบเห็นสายตาใส่ใจ ก็ mood ห้องวันนี้นะคะ คือแบบดีมากถ้าไม่ติดพัดลมสีเขียวมิ้นท์ตรงนั้นเนาะคือแบบ so mood มากนะคะ เก๋มากเลย วันนี้แอบมาทำ planner ปี 2026 นะคะ เพราะว่าปกติอะเปาเป็นคนเขียนแค่ monthly นะทุกคนไม่ได้เขียน weekly หรือว่า daily เลย ซึ่งแบบเวลาไปซื้อมาอย่างเงี้ยอย่างเล่มล่าสุดที่เปาเขียนอยู่นะคะ ของพี่ Peanut Butter เนาะ The Butter and Scott นะคะ คือมันมีหน้าเยอะมาก มันมี habit tracker มันมีแบบให้เขียนนั้นเขียนนี่อะไรเงี้ย ซึ่งเปาอะไม่ค่อยได้เขียนเลยทุกคน แล้วรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะ แบบคือเราจ่ายไปเยอะแหละ แต่แบบเราเขียนได้แค่นี้นะคะ แบบไม่รู้ว่าเป็นไรเหมือนแบบเขียนแค่ monthly ก็แบบเห็นภาพรวมทั้งชีวิตแล้วนะ แบบหมายถึงว่าชีวิตทั้งเดือนนั้นแล้วอะ ก็เลยโอเคทำปีของปี 2026 ไปแล้วกันเนาะแบบ ขำๆนะคะ เพื่อแบบปล่อยจอยให้ทุกคนด้วยเนาะ
ต้องหาคลิปใหม่ดู
วันนี้เราเริ่มวันด้วย ฝนตกอีกแล้ว แบบว่าตก อีกแล้ว อันนี้ให้คุณแฟนลงไปสั่งข้าวนะคะ เดี๋ยว รอมากินข้าวกัน แล้วก็วันนี้มีไปมหาลัยเรื่องฝึกงานนะคะ ทุกคนมีไปประชุมนิดหน่อยเนาะก็เลย แต่ว่าเขาเริ่มเที่ยงครึ่งอ่ะทุกคนแล้วตอนนี้ฝนตกอ่ะ คือทำไงทำใจก่อนอุ้ยตรงนี้แสงสวยมากเลยอ่ะ แต่ผมอาจจะตลกหน่อย อ้าวนี่ของเรานี่
เธออยู่นี่
แน่น่าอีมากเลย ว้าวไข่ดาวถูกต้องนั้นเนี่ย
กูบอกไม่ใช่ ไม่ใช่
มันมีชื่อมึง
วันนี้เป้าพามาเดทที่ร้าน
เอาน้ำเลย นี่ไง
โค้ก โค้ก วันนี้เรามากินเขาเรียกอะไรนะแซ่บเวอรี่กับเพื่อนๆนะคะทุกคน
ใจลองแดกปะ อันนี้แดกได้ มึงแดกได้ขวดแดกได้ เพราะกูเคยขวดแล้ว
คนตอนนั่งโบ๊ทมาลงที่แอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะคะ แล้วเดี๋ยวนั่งแอร์พอร์ตลิงก์ไปลงลาดกระบังต่อ คิดถึงการนั่งรถไฟมากเพราะว่า ตั้งแต่แฟนมีรถมอเตอร์ไซค์ก็คือไม่นั่งรถไฟอีกเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเริ่มวันด้วย 7:05 วันนี้มีไปมหาลัยนะคะ เป็นงานอีกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่รู้ เขาเริ่มลงทะเบียนกันตอน 9:30 ถึง 10 โมงนะคะ ก็เลยคิดว่าคงได้เวลาแล้วมั้งที่จะไปอาบน้ำนะคะ โอเค วันนี้เดี๋ยวมา fit check กันนิดนึงนะคะ เสื้อจากพันทิพย์งามวงวาน กางเกงปัทวิกร กระเป๋าคุณแฟน นาฬิกา TikTok นะคะ ตึดึง ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วคือเราก็กำลังคิดอยู่ว่า เราจะเรียกโบ๊ทไปเลยหรือว่า เราจะ รอให้ฝนมันหายแบบให้มันซาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทำไงดี ถึงมหาลัยด้วยหน้าผมทรงนี้นะคะ ตลกมาก แว่นเปียกเลย เดี๋ยวไปโรงอาหารกันดีกว่า เอ้าแล้วกินตามทำไมอ่ะ
ไม่อยากกินอ่ะแต่แกกลับมาซื้อแล้วก็ซื้อ
จริงซื้อน้ำอีกแล้ว
อุ้ยแกทำไมสวย
มันคิดว่ามันสวย
อันนี้ลงอันนี้ไหม YouTube
Vlog Week yeah
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์สุดท้ายของจริง
อันนี้คือวันสุดท้ายที่จะมาที่นี่แล้ว คือถ้าตัดภาพไปตอนปีหนึ่งอะ คือตอนนี้คือดูดีมากเลยนะต่อให้แบบอ้วนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ คือสวยขึ้น พี่ป้านหนูสวยไหม
ตลกอ่ะ
ถูกไหมว่าเผื่อนั่งรถไปทำงานแล้วแบบหัวเปียกอะไรอย่างเงี้ย
เออซื้อตั้งสองเครื่อง
ได้ถ่ายกางเกง
ตลกไอ้สัส
แต่ถ้าไม่ให้ลมกูนะอีดอก ไม่แล้วถ้าสมมติลุกกูเปียกอะ
เสียวเลย จังหวะแบบลูกไม้เออเซ็กซี่ยั่วขยี้ใจ
พี่คะขอโอนนะอุ้ย
เอ้ย
พอแม่ที่บ้านนอก
สำหรับก๋วยเตี๋ยว
แอบแบลเหี้ย อยู่บ้านนอกชื่ออีฟินแม่เป็นเหี้ย พอมาอยู่ในเมืองกรุง ชื่ออะไรโกจังตอแหล
โก ฟินเลโกเออฟินเลโกฟินเลโก
เหี้ยฟินเล็กโก
แล้วเมื่อกี้ได้ยินชื่อเก่ามันก็เลยแบบอุ๊ยหันไปก่อน
และอยู่ค่ะอยู่บ้านนะแดกข้าวเป็นแบบ ปลาร้าเลยแบบอยู่นี่แอบแบลกินไก่เกาหลี
ไก่เกาหลีเออไก่เกาหลี
หน้าเกาเหลา กูเหนื่อย โบจะหลุดไอ้เนี่ย
กูไม่คัดอะไรเลยนะกูสับลงเลยนะพุทยาวทิ้งเลยนะอะไรเงี้ย
ไม่อยากกินสภาพตอนอยู่ไปฝึกงาน เรากินอันนี้เลยเหรอเรากินตรงนี้เลยเหรอ
ได้ไหม
ได้ไหมอะสรุป ร่มพังยิงร่มเขาแล้วร่มพัง
ทำลูกเขาพังมึง
ไม่ใช่มันพังเอง
ทำลูก
หนูผมไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำลูกเขาพัง โอ้ยน่ากินมาก ว้า
ไม่น่าตำมึง
ว
ที่มันจะช้าหรือไม่ช้าขึ้นอยู่กับให้หนูทำ
เสร็จไม่ได้จริงค่ะเราต้องไหลตามน้ำแล้วหนูอาจจะต้องหาวิธีที่2
คือมันไม่มีมึง
3 4เผื่อแผนให้กับตัวเองไว้ก่อนเนาะ
กูเหมือนควาย
กลัวเจอสังคมมีกลัวตอนเช้าได้ยินว่าถ้าเราไม่ทำไม่ได้อย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้ให้ลองก่อน
ก็
แล้วถ้าเรารู้ว่ามันทำไม่ได้จริงเราควรตอบกลับเลยหรือไม่ว่าทำไม่ได้ จริงๆเมื่อเช้าที่พี่เบนแนะนำมา
มาเลยลูกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหนึ่งคนมาลูกสาว
ตลกอ่ะ
มาลูกสาวลงมา
ตอนนี้เถอะตอนนี้
สวยเท่ากันอ่ะยังไงคะเชิญค่ะลูกสาว
ขอคำถามใหม่ได้ไหม นี่พี่ทำได้ดีมากเลยค่ะพี่แบบยิงคำคมทุกประโยคหนูฟังแล้วหนูแบบ จึ้งทุกประโยค จริงทุกคำที่หนูพูดคือวันนี้พี่ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรเลยค่ะดีมากขอบคุณมากค่ะ
ไว้ห้องก่อนไหม เรามาเดินโซนที่เราชอบที่สุดนะคะก็คือ เครื่องเขียนนั่นเอง แต่ก่อนจะบอกว่ามัธยมปอซื้อที่นี่บ่อยมากเพราะว่าราคามันถูกมากนะคะ เราเริ่มวันกันตอน 7 โมงอีกแล้วนะคะ อากาศดีมากแบบปิดแอร์ไปตั้งแต่เมื่อวานทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ยังหนาวอยู่เลยแบบฝนตกฉ่ำมาก อยากนอนต่อแต่ว่า เหมือนมีอะไรให้ทำนิดหน่อยไปนอนอยู่บ้านนะคะทุกคน เดี๋ยว2วันเนี้ย10 10อะไร 15 16ปอก็จะต้องเริ่มเก็บของ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะย้าย วันที่ 17 moving out อีกแล้วคุณน้า <laughs> เก็บของอีกแล้ว แต่รอบนี้น่าจะเอาไปน้อยแล้วเพราะว่าประสบการณ์มันสอนเราแล้วไงรอบที่แล้วมันชึ่งเกิน วันนี้มีพัสดุมา unbox 2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายลง TikTok กันดีกว่า รู้สึกแบบไม่ได้นอนตื่นเช้ามานานมากนะคะ เพราะว่าใช้ชีวิตปกติเลยอะคือปอจะชอบใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่า เพราะว่าแบบมันดูมี energy มันดูเป็นมนุษย์กลางคืนมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตื่นเช้ามาปุ๊บก็จะเริ่มง่วง มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเราแบบไม่ได้นอนตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าแบบเดี๋ยวอีกทีนึงก็จะไปฝึกงานแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ในเมื่อมันจะต้องปรับตัวแล้ว วันเนี้ยเปาก็เลยพยายามที่จะแบบตื่นให้มันแบบช้าที่สุดแบบพยายามยืดเวลาตัวเองแบบพอตื่นขึ้นมาเห็นนาฬิกาตี 3ตี 4อะไรเงี้ยโอเคแล้วก็แบบพยายามนอนต่อแล้วก็สุดท้ายก็มาตื่น7 โมงเช้าได้แบบโอเคเพราะเดี๋ยววันนี้นะคะก็ต้องมีเก็บเริ่มทยอยเก็บของแล้วใช่2วันนี้นะคะ เดี๋ยวต้องทยอยเก็บของลงกล่องแล้ว อันนี้น่าจะเป็น vlog สุดท้ายและที่จะได้แบบเกี่ยวกับมหาลัยเนาะมันก็จะเป็นเรื่องฝึกงานและอุ้ยอีกเหลืออีก vlog หนึ่งน่าจะเป็น vlog รับปริญญานะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยเนาะแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นมันจะได้ถ่ายมาแค่ไหนทุกคนนึกว่าคือมันองแบบวุ่นวายมากๆอ่ะอาจจะแบบเก็บภาพมาให้เป็นแบบ mini vlog แบบ 2-3 นาทีอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะเราเริ่มวันนี้9โมงนะคะทุกคนอาบน้ำแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินผมยังเปียกอยู่เลย เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะ ก็คือข้าวมันไก่นั่นเอง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องเคลียร์ของลงลังนะทุกคนเก็บของต่างๆอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีข้อคิดดีๆนะคะ ที่ปอได้เรียนรู้จากการที่เราได้ย้ายที่อยู่อาศัยไปเรื่อยๆนะ ค่อยๆมองดีๆ มองช้าๆแล้วมองให้ลึกค่ะทุกคนแบบอะไรที่มันสำคัญจริงๆอะไรเงี้ย
ใส่ชาร์จมาลืมใส่ชาร์จ
เก็บฟุตนิดนึงแล้วแบบ vlogger นี่เอ้ยจังหวะนี้ได้แล้วเดี๋ยวช็อตจัดเข้าไปปึ้ง
มองกล้องดิเฮ้ยมองกล้องดิ
นี่ช่วยดูหน้าเราด้วย
ก็เดี๋ยวเขาใส่แบบนี้กันแล้วไงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปอยู่ที่โน่นแล้วถ่าย vlog อยู่เป็น vlog week นะเนี่ยไปที่จะเถียงกันโอ้โหน่ากลัวมากนะ
เนี่ยสมาร์ทนะ
ต่างขวดต่าง ขวดต่างกลิ่นต่างขวดต่างกลิ่นความหมาย
อันนี้มาฝึกนานยัง
ฮะ
มาฝึกนานยัง
วันนี้วันที่ 4แล้ว ไล่ๆกันไม่เป็นไรแต่วันนี้ไม่สบาย ของลูกค้า
เออ ไม่ได้ใช้มั้ง
ร้านปิดจ้า
อันนี้เรามาหาอะไรกินที่บิ๊กซีนะคะ
มาเห็นด้วยเห็นด้วย เหลามากใส่หง
เฮ้ย นี่มันติ๊กยูทูบเบอร์ เป็น I am YouTuber ชื่อดังนะ
ถ่ายด้วยว่ามีพี่ฝึกงานนะลูก
เราให้แซดเลย
ถ่ายด้วยว่ามีพี่ฝึกงานนะลูก
อันนี้เราอยู่วัดหงส์นะคะทุกคน เฮ้ยตลกจัง ตลกอ่ะตอนไม่โฟกัส เรากำลังจะไปที่เขามีน้ำมนต์ something นะคะเมื่อกี้เข้าไปกับพ่อมา เปิดรับดวงชะตาเวอร์ โอเคทุกคนเรามาถ่ายงานต่อ
เอ้ยเนี่ยถ่ายรูปวันนี้ หัน จำจะได้เลย
ไว้ ไอ้นิวเดินมานะ
โอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ห้องแล้วนะคะ เป็น ห้องประมาณนี้ไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็มี หน้าต่างหนึ่งบาน ก็โอเคแหละอยู่ได้เนาะเดี๋ยวซื้อแบบ พัดลมที่มันแบบไอเย็นอะก็แบบน่าจะโอเคแล้วทุกอย่างก็อยู่ได้ แล้วก็เอามาเท่าที่เอามาได้แล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาลอง finish ห้องกันนิดนึงเนาะ เริ่ม น่าจะ10 โมงนะ มี คุณพ่อมารับนะเมื่อคืนมานอนที่นี่นะ ค่อนข้างที่จะ homesick ช่ำ ว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ วันนี้คุณพ่อจะรับไปกินข้าวนะ แล้วก็ไป สักที่หนึ่งที่ไหนไม่รู้ กาแฟนิดหนึ่งนะคะทุกคนที่พันไทยนะ เพราะว่ามันมีบัตรลดราคาเนี่ย คิดจะมากินข้าวมันไก่ร้านลับแบบลับมาก ไปถึงปุ๊บข้าวหมดจ้า120 นาที คือมันเข้าไปในเนี้ยน่ะพี่ป้าเสื้อชมพู วันนั้น หมดเลยที่หนูไปกินกับไอเติร์ดอะ ทุกคนปรับกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไป เอาของออกแล้วก็อาจจะอาบน้ำเพราะว่าร้อนมากทุกคน วันนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์มันหยุด แล้วก็วันนี้ไป ซื้อของที่มันต้องใช้ ทุกคนจะบอกว่าเมื่อวานไม่ได้อาบแบบอาบน้ำแบบลาดๆตัวเพราะว่า แปรงสีฟงแปรงสีฟันอะไรไม่มีเลยแบบไม่มีเลย เพราะว่า เรา ลืมเอามานะคะ เอาของที่จำเป็น เดี๋ยว แอบซื้อของมาแล้วนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เซตทุกอย่างระบบเซตระบบใหม่ก่อน เราอาบน้ำเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคนก็ คิดว่าคลิปนี้น่าจะจบลงตรงนี้แล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็เริ่มฝึกงานกันแล้วเนาะยังไงก็ รอดูคอนเทนต์รอดู vlog หลังจากนี้นะคะ ว่าจะแบบฝึกงานได้แบบ คือยังไม่รู้ว่ามันจะเก็บภาพบรรยากาศมาได้มากน้อยแค่ไหนนะ เอาเป็นว่า ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะทุกคนยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย